สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสามค่ะ ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก เป็นงวดที่โคตร เป็นงวดที่ตื่นเต้นมาก สวัสดี สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คนดูนะคะ เป็นงวดที่ตื่นเต้นนะคะ มากๆ
แต่แมวนั่งอยู่
จริงป่ะ แล้ว
แต่แมวนั่งเฝ้าอยู่ไม่มีใคร แต่แมวได้ยินเหมือนกัน
เอาโทรศัพท์มา เอาอื่นไปดูก่อนได้ป่ะ อันนี้คือเครื่อง เอาเครื่องงานนะ สวัสดีสี่หมื่นค่ะ
ค้นพบคินเดอร์ดูกรอบใหม่ สอดไส้ครีมนมและโกโก้ คินเดอร์แฮปปี้ฮิปโป
ไม่สมัครพรีเมียม ไอ ดี แหละดูออก สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดี สี่หมื่นเก้าพัน คนนะคะ งวดนี้ถ้าไม่ถึง หนึ่งแสน คนหนึ่งปิดไลฟ์สดค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะสวัสดี ห้าหมื่นห้าพัน คนดูค่ะลูกค้าขาถ้าไม่ถึงหนึ่งแสนคนหนึ่งปิดไลฟ์สดนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวโดนกูจนได้แหละหกหมื่นคนคนแชร์แค่หมื่นห้าลูกค้าขาหมื่นหก ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะลูกค้าเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะสวัสดี หกหมื่นสามพัน คนดูค่ะไม่ถึงหนึ่งแสนคนหนึ่งไม่ปล่อยเลขทูบนะคะ สวัสดี หกหมื่นห้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ค่ะลูกค้าเพราะถ้าคนดูไม่ถึงหนึ่งแสน หนึ่งจะปิดไลฟ์นะคะแม่ถ้าไม่ถึงหนึ่งแสนหนึ่งจะปิดไลฟ์เลยนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่กู้ชื่อเสียงกลับคืนมานะคะ ให้กับปู่ ด้านหลังจะเป็นปู่นะคะใครที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยเห็นปู่เลยนะคะ สามารถขอพรได้เลยนะคะอันนี้เป็นปู่องค์นี้หนึ่งจะขอพรกับท่านตลอดตลอดทุกงวดนะคะแทบทุกงวดก็คือทุกองค์เนี่ยแหละค่ะนะคะ ปู่นะคะแล้วก็เป็นขันของครูลิต้านะคะมอบให้มา เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะลูกค้าถ้าไม่ถึงหนึ่งแสนคนนะคะหนึ่งขออนุญาตปิดไลฟ์หนึ่งขอเวลาห้านาทีนะคะถ้าไม่ถึงหนึ่งแสนคนสองทุ่มห้านาทีไม่ถึงหนึ่งแสนคนหนึ่งขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ สองทุ่มห้านาทีไม่ถึงหนึ่งแสนคนหนึ่งปิดไลฟ์นะคะแล้วก็ ไม่ปล่อยเลขทูบนะคะเพราะว่างวดนี้หนึ่งจะ กู้ชื่อเสียงคืนให้กับปู่นะคะ ใครยังไม่เคยเห็นองค์ปู่กราบองค์ปู่ได้นะคะขอเช็คแชร์นิดนึงนะแม่งวดนี้คนน้อยจังเลยหนึ่งแสนคนคนแชร์ไม่ถึงครึ่งเลยอะ่ะ หนูขออีก เจ็ดพัน แชร์นะคะแม่ขออีก เจ็ดพัน แชร์นะคนดูนะคะสวัสดี หนึ่งแสนหก นะคะขออีก เจ็ดพัน แชร์นะลูกค้าขาเดี๋ยวเราจะเริ่มไปที่เลขทูปปู่กันแล้วค่ะ เดี๋ยวจบเพลงนี้หนึ่งไปเลยนะคะ ไม่รอแล้วนะคะลีลาค่ะพร้อมไหมคะพร้อมไหมทุกคนตื่นเต้นมากเลยทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนหนูใช่ไหมนับถอยหลังนะคะหนึ่งกำลังจะปล่อยเลขทูปปู่แล้วนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นคนแล้วเตรียมพร้อมไม่ดีเลยค่ะรู้เลยค่ะ สวัสดี หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะลูกค้าใครเข้ามาแล้วลูกค้าขาฟังให้ดีนะคะใครเข้ามาแล้วลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วแทงได้เลย ใครได้เลขแล้วแทงได้เลยนะคะใครได้เลขแล้วแทงได้เลย ใครได้เลขแล้วแทงได้เลยค่ะ ใครได้เลขแล้วแทงได้เลยค่ะ ใครได้เลขแล้วแทงได้เลยนะคะสวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะสวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะลูกค้าขาใครมองไม่เห็นปัดคอมเมนต์ออกก่อนค่ะสวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คนดูสวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน คนดูใครเข้ามาแล้วลูกค้าขามองไม่เห็นนะคะลูกค้า ปัดคอมเมนต์ออกก่อน ลูกค้าหนูขอหนึ่งนาทีอามขอทูบเก้าดอกเร็วๆลืม อามเร็ว อามนี่นี่นี่ นี่เอาอันนี้ ของกู
เอาเอาเอา เอ่อเอาขาตั้งกล้องมาเร็วๆแค่นั้นแหละ ในห้อง
อามเอาที่เอยไอเอาที่จุดทูบมาดิ ไอที่ปักทูบมาเร็วๆ แม่แม่แป๊บหนึ่งนะหนูลืมแป๊บหนึ่ง
ไม่ช่วยกู มันมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน มันไหน มัน
ปักไม่ได้ ทำไมไม่เอาที่ปักได้มาวะ มันปักไม่ได้ ก็บอกว่าปักไม่ได้ มาทุกคน หนูพร้อมแล้ว โอ้ย มาทุกคน ดูต่อนะคะ ทุกคนหนูลืมนะคะ หนูลืมอ่ะ สวัสดี หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน คนดูนะคะ ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วนะคะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ขอเห็นตู้ปันสุขแค่นั้นพอเลยค่ะไม่ขออะไรมากกว่านี้เลยค่ะลูกค้านะคะไม่ขออะไรมากกว่านี้เลยนะคะขอเห็นตู้ปันสุขแค่นี้พอ แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะหนึ่งจัดกล้องให้ลูกค้าก่อนเพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นชัดๆอืม อ่ะสวัสดี หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะลูกค้าสวัสดี หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนดูนะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาพร้อมกันได้เลยค่ะรัฐบาลไทยเราออกสองเจ็ดสองนะคะรัฐบาลไทยออกสองเจ็ดสองล่างหนึ่งแปด สวัสดี หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนใครเห็นเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมานะคะสวัสดี หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ ลูกพี่โทรมา โทรบอกบอกลูกพี่หน่อย สวัสดีค่ะเอาเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่น ไปกดโกรธให้เพิ่นเฮ็ดหยัง เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะแม่เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะสวัสดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
อ่า ใครอ่ะทำไมต้องมากดโกรธด้วยอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอย่างของมันพี่น้อง มันเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่น เพิ่นมาพิมพ์ศรัทธาพารวย เขามาพิมพ์ศรัทธาพารวยแล้วมันไปกดโกรธทำไมอ่ะ อีผู้นี้น่ะมันเป็นผู้ใดหรอ <laughs> มันเป็นผู้ใดหรอเป็นผู้ใดหรอเป็นอย่างคือไปกดโกรธให้เพิ่นเป็นอย่างคือบอกกดถูกใจ สวัสดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน คนค่ะลูกค้าขาบอกเลยนะคะงวดนี้นะคะ ปู่ขาขอความเมตตานะคะปู่ขอให้รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้รัฐบาลไทยงวดนี้มาเลขธูปปู่นะคะหรือมาเลขที่หนูให้ก็ได้นะคะปู่ขาถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยมาเลขธูปปู่หรือเลขที่หนูให้นะคะหนูจะแก้บนโดยการที่จะนำเงิน ห้าแสน บาทนะคะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะและ ส่วนที่สองนะคะหนูจะนำเงินหนึ่งล้านบาทไปซื้อของนะคะแล้วก็นำมาแจกให้กับคนที่อยู่คนที่มาเที่ยวที่หน้าองค์ปู่อีก ห้าแสน บาทส่วนอีก ห้าแสน บาทหนึ่งจะทำแจกให้กับคนที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะและที่สำคัญเลยนะคะหนูจะ หนูจะชวนครูลิต้าเชิญครูลิต้านะคะให้ครูลิต้ามารำถวายปู่นะคะหนูไม่รับเงินทำบุญไม่รับเงินสิ่งใดสักบาทเดียวจากคนที่ถูกเลขเลยหากใครถูกงวดนี้หนูขออย่างเดียวเลยค่ะถ้าคนถูกหวยงวดนี้หนูขออย่างเดียว ขอตู้ปันสุขค่ะแล้วติดป้ายว่าบุญนี้บารมีปู่ถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยถูกห้าร้อยทำสิบบาทถูกห้าร้อยไอ้ถูกหนึ่งพันทำหนึ่งร้อยตามกำลังเลยนะคะแม่ขาคือหนูขอนะคะขอแบบว่าอยากเห็นตู้บุญนี้บารมีปู่นะคะ สาธุพ่อแม่พี่น้องก็ให้ถือเลขน้ำกันด้วยค่ะ เห็นแล้วเนาะ เลขอีหยังเห็นแล้วเนาะ โอ้งวดนี้กูพรีเซนเตอร์กีรติอีกแล้ว เป็นอหย่างกับกีรติเนาะ อามอามเช็คงานให้หน่อย อืม เป็นมั่งอามเลขาบอกแบบนี้ สวัสดีค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นออกได้เลยนะให้เลขแล้วออกได้เลยนะคะไม่เป็นไรนะออกได้เลยหนูก็จะยังอยู่กับปู่หนูต่อนะคะ หนูก็จะยังนั่งอยู่กับปู่ต่อ <laughs> เพราะว่างวดนี้หนูขอพรปู่ หนึ่งก็จะยังนั่งอยู่กับปู่หนึ่งต่อ แม้ใครจะหนีหนึ่งออกไปหนึ่งก็จะยังนั่งอยู่กับปู่หนึ่ง หนึ่งจะเปิดให้เข้ากลุ่มปู่คะขอความเมตตานะเอาเอาเอาเนี่ยบอก จะมาเต้นลาติน หนูมีความเชื่อ คือ หนูมั่นใจแม่งวดเนี้ย เตรียมกรีดกันได้เลย รัฐบาลไทยงวดนี้นะ ถ้าเลขไม่เข้านะ หนูจะแต่งตัวเป็นผีบ้าค่ะ วิ่งอ้อมปู่สิบรอบ เอาสามพอ หนูจะแต่งตัวเป็นผีบ้าวิ่งอ้อมปู่สามรอบ แต่ถ้าเลขเข้านะคะหนูจะทำบุญให้กระชอนเลยค่ะ ให้คนทั้งประเทศลือไปเลยค่ะ ว่าปู่หนูเนี่ย number one เลยเด้อปู่คอยนะ หนูหนู หนู พี่โทรมา พี่แซงพี่แซงอ่ะอามอาม หนูมั่นใจแบบเสดอสะเดามากเลยค่ะ หนูบอกแบบนี้นะหนูให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบตามไม่ชอบผ่านแล้วหนูเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ไม่ต้องมานับถือหนูเลยค่ะเรียกหนูอีหนึ่งก็ได้หนูไม่โกรธค่ะเรียกหนูอีก็ได้ค่ะหนูไม่โกรธนะคะเพราะหนูเป็นคนธรรมดาเลยเป็นคนธรรมดาเป็นแม่ค้าธรรมดาคนหนึ่งหนูไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้ถือศีลไม่ได้อะไรเลยนะคะหนูเป็นคนคนหนึ่งที่ขอพรปู่และปู่เมตตาเท่านั้นเองนะคะอ่ะ จริง บางคนก็ด่าหนู เลขทูบจุดวันหนึ่งวันละเลขจุดแม่งเป็นร้อยอันเป็นร้อยเลขมันจะไม่ถูกได้ยังไงวะ มึงยังไม่รู้จักกูเลย คุณยังไม่รู้จักหนึ่งดีเลยคุณยังรู้ไม่จริงเลยเพจจริงคุณยังไม่ได้ตามเลย เปิดให้ดูก็ได้ค่ะวันนี้ฮานอยเข้าค่ะวันนี้ลาวเข้าค่ะ เอาอะไรอ่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะบนล่างเลย นี่ค่ะฮานอย เจาะสองเจ็ดฟันห้าค่ะ เจาะสองเจ็ดฟันห้า ลาวฟันห้าค่ะ รู้จักเราก่อนรู้จักหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยว่ากัน ไม่ใช่ไม่รู้จักหรอกอยากด่ากูไม่ชอบกูเกลียดมึงกูจะด่ามึง ใครจะบูชาอะไร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวหนึ่งวนให้หนึ่งรอบแล้วกันเนาะเดี๋ยวหนึ่งจะไปพักผ่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะเตรียมตัวเฮงเตรียมตัวปังแล้วค่ะ